ชีวิตที่ล้มเหลวทางโลก อาจกำลังประสบความสำเร็จในสายตาพระเจ้า คุณเคยรู้สึกไหมว่า ทุกอย่างพัง รายได้หาย โอกาสหลุดจากมือ คุณคิดว่า ชีวิตล้มเหลว แต่ใจก็ยังอยากจะลองอีกครั้ง วันนี้เราขอชวนคุณมองว่า บางครั้งความล้มเหลวในสายตาโลก อาจคือความสำเร็จในสายตาพระองค์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Hayat Zamzam วันนี้เราจะพูดถึงหัวใจของความหวังใหม่ ที่ว่าชีวิตที่คนมองว่าล้มเหลว อาจเป็นเรื่องที่พระเจ้าใช้สร้างคนใหม่ หนึ่ง พระองค์ไม่ได้วัดคุณค่าเราด้วยความสำเร็จทางโลก มีหลายคนที่ไม่ถูกมองว่าประสบความสำเร็จ แต่ในสายตาพระองค์ พวกเขาคือคนที่สร้างชีวิตใหม่ในเชิงจิตใจ สอง บางครั้งที่พังคือตรัสว่าพักก่อน แล้วค่อยลุก ไม่ใช่เพราะพระองค์ต้องการให้ล้ม แต่เพราะท่านต้องการให้คุณเตรียมหัวใจให้พร้อม สาม เมื่อคุณล้ม จงยืนจากความศรัทธา ไม่ใช่จากความผิดหวัง ถ้าคุณยังเชื่อ อัลลอฮ์ยังอยู่เคียงข้าง และชีวิตที่ล้มอาจกลับมาแข็งแรงกว่าที่เคย สี่ หลายคนที่ชีวิตล้ม กลับกลายเป็นแหล่งแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น เพราะหัวใจที่ยังคงไว้ซึ่งศรัทธาจะแข็งแกร่งกว่าเดิม ห้า ขอเพียงคุณไม่ปล่อยใจให้พัง ชีวิตทางโลกอาจจบ แต่ชีวิตในสายพระองค์สามารถเริ่มใหม่ได้เสมอ หากวันนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตพัง อย่ามองแค่ความพังในใจคนอื่น เพราะชีวิตที่โลกมองว่าล้มเหลว อาจกำลังถูกพระองค์นำไปสู่ชัยชนะที่ไม่เคยมีใครเห็น หากคลิปนี้สัมผัสหัวใจคุณ โปรดกดไลค์เพื่อร่วมส่งพลังให้คนที่กำลังลุกใหม่ คอมเมนต์ว่าคุณมีความสูญเสียไหนที่อยากทำให้กลับคืนศักดิ์ศรีในใจ แชร์คลิปนี้ให้ใครก็ตามที่ยังยืนขึ้นหลังความพัง และ Subscribe ช่อง Hayat Zamzam เพื่อรับแรงบันดาลใจจากศรัทธาทุกวัน สรุปวันนี้ ชีวิตที่ล้มเหลวทางโลก ไม่ใช่ชีวิตที่หมดคุณค่า ตราบใดที่หัวใจยังศรัทธา คุณยังไม่ล้มในสายพระองค์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์